ก่อนจะไปเช็คดวง อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคมของชาวราศีธนูค่ะ ราศีธนูคือผู้ที่เกิดในวันที่ 16 ธันวาคมถึงวันที่ 15 มกราคมค่ะ มาดูกันที่ดวงการเรียนก่อนนะคะดวงการเรียนของชาวราศีธนูประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ ดวงการเรียนเนี่ยคุณมี power สูง คุณจะได้รับเหมือน เขาเรียกว่าคุณจะมีสมาธิดี จะมีความอยากเรียนมาก และสติปัญญาก็มานะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ด้านการเรียนของน้องๆ นักเรียนนักศึกษานะคะ คุณมีปัญญาสูงค่ะ นั่นหมายถึงว่าคุณมีความพร้อมและคุณมีความตั้งใจในเรื่องของการเรียนเกิดขึ้นค่ะ เดือนกรกฎาคมนี้ความวิตกกังวลในเรื่องของการเรียนคุณยอมรับมันแล้ว และคุณพร้อมที่จะตั้งมั่นและตั้งใจในการศึกษา มันทำให้คุณเกิดสติปัญญา เกิดความฉลาด เกิดความอยากรู้อยากเห็น เรียกว่าเดือนกรกฎาคมนี้คุณมีเกณฑ์เรียนเก่งเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ข้อเสียนิดนึงคือคุณอาจจะเรียนเก่งอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีคนอื่นรู้อะค่ะ <laughs> อยู่ๆคุณฉลาดขึ้นมาคนเดียว เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้อยู่ในสภาวะของการ เรียนรวมกัน สติปัญญาเกิดอยู่คนเดียว ใครไม่มีใครเห็น <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าวันนี้คุณมีสติวันข้างหน้าคุณก็ฉลาด แล้วก็คุณก็จะเหมือนก้าวหน้าในเรื่องวิชาที่คุณได้เลือกเรียนไปแล้วนั่นเองค่ะ ดวงด้านงานนะคะท่านที่ว่างงานอยู่ก่อนนะ ท่านที่ว่างงานค่ะ เกณฑ์การทำงานนะคะ มันมีเกณฑ์การทำงานหลากหลายด้าน อย่างเช่นธุรกิจส่วนตัวมีเกณฑ์การลงทุนเกิดขึ้น รวมถึงมีเกณฑ์ด้านการทำงานประจำ คือตอนนี้ค่ะ คุณกำลังว่างงานอยู่ คุณมีความคิดที่จะทำงานหลากหลายอาชีพเอามากๆนะคะ สุดท้ายแล้วคุณต้องเลือกอยู่อย่างเดียวก็คือ การลงทุนอย่าพึ่งนะคะ ให้หันไปที่งานที่จะได้ก่อน เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานในงานที่เป็นหัวหน้า leadership เป็นหัวหน้า เป็นผู้นำคุณมีภาวะผู้นำเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคุณจะประสบความสำเร็จในงานที่เป็นลักษณะของสายงานที่เป็นหัวหน้างานนะคะ ส่วนท่านที่ทำงานประจำค่ะ ท่านที่ทำงานประจำในเดือนนี้นะคะ เขาเรียกว่า อะไรที่มันเคยแย่ๆค่ะ มันจบลงละ มันถึงภาวะยุติละ แล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มงานใหม่หรือเริ่มโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์เดิมๆที่เป็นปัญหาเรื้อรังทุกอย่างแก้ปัญหาหมดแล้วสิ้นสุดหมดแล้วนะคะ ทุกอย่างกำลังจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งการเริ่มต้นครั้งนี้เป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่พัฒนา แล้วก็เดือนนี้เป็นจุดเปลี่ยนของการทำงานอีกด้วย นั่นหมายถึงว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยนโยกย้ายงาน ชาวราศีธนูนะคะ ปรับเปลี่ยนโยกย้ายงานไปองค์กรใหม่ หรือไปตำแหน่งใหม่ไปหน่วยงานใหม่นะคะ อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ไปแล้วดี เดือนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการไปแล้วดีมีความสุขนั่นเองค่ะ ฟังแล้วค่อยชื่นใจหน่อยนะคะ แต่สภาวะการเงินยังไงเดี๋ยวดูกันต่อไป <laughs> การงานดีการเงินก็ต้องตามมาด้วย ส่วนนักธุรกิจเจ้าของธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์หรือร้านอาหารนะคะ จะเป็นอย่างไรในเดือนนี้ค่ะ เดือนนี้ค่ะ มีความเหมือนเหนื่อย แล้วก็คุณเนี่ยได้ยอมรับกับสภาวะที่เกิดขึ้นแล้วแหละ แล้วก็มันจำเป็น คือช่วงวันที่1ถึง15 สภาวะธุรกิจของคุณการขายของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกสภาวะจำเป็นเกิดขึ้นคือทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอช่วงหลังวันที่ 20 เป็นต้นไปเนี่ยค่ะ ดวงชะตาของคุณจะเริ่มเปลี่ยน เพราะว่ามีแนวโน้มว่าช่องทางการขายจะโอเพนมากขึ้น ดังนั้นเราไม่ต้องกังวลนะคะ ช่วงปลายปลายเดือนจะเริ่มมีข่าวดีเกิดขึ้น แล้วก็เริ่มที่จะพอที่จะขยับขึ้นมาได้อีกสเต็ปหนึ่งนะคะ อดทนนิดนึง อดทนนิดนึงนะคะ ในเรื่องของ การเงิน ดวงการเงินค่ะ ดวงการเงินของชาวราศีธนู เหนื่อยนะ การเงินเนี่ยต้องต่อสู้และก็แข่งขัน <laughs> คุณน่ะกำลังควบคุมหรือเอาไม่อยู่ในเรื่องของการเงินในเดือนนี้ คุณกำลังเอาไม่อยู่ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะควบคุมสถานะการเงินของคุณได้นะคะ การเงินมันมีสภาวะหลากหลายมากเลย ปาดเหงื่อมากเลย ต้องเหนื่อย ต้องอดทนมากเดือนนี้ แต่คุณสามารถควบคุมได้หรือเอาอยู่นั่นเองนะคะ ดวงด้านโชคลาภ เงียบ <laughs> โชคลาภเงียบนะคะ โชคลาภไม่เข้าค่ะ ในเดือนนี้ชาวราศีธนู ดวงความรักสำหรับคนโสดค่ะ ดวงความรักคนโสด จริงๆมันมีเกณฑ์ว่าชาวราศีธนูเพิ่งเลิกกับแฟน ทำให้อยู่ในช่วงสภาวะโสดชั่วคราว หรืออยู่ๆก็โสด อยู่ๆก็เพิ่งโสดมาหมาดๆและคุณอาจจะกลายเป็นคนโสดโดยที่ไม่ตั้งใจ เพราะก่อนหน้านี้คุณเลิกกับแฟนมาแล้ว ดังนั้นแล้วเดือนนี้ถ้าถามว่ามีคนเข้ามาไหม มีค่ะ มีคนรับไม้ต่อทันที มีคนเข้ามาทันทีค่ะ แล้วก็เป็นสภาวะที่ดี คือคนที่จะเข้ามาเนี่ยดีงาม มาช่วยดามใจคุณได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ส่วนท่านที่มีแฟนแล้วหรือมีครอบครัวแล้วนะคะ ท่านที่มีแฟนแล้วในเดือนนี้ค่ะ แฟนเนี่ยจะเป็นที่พึ่งได้ดี จะเป็นเหมือนความหวังและโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ย ค่อนข้างจะ ฝ่าฟันอุปสรรค คือเราจะไม่เดินคนเดียว เราจะแฮปปี้ เราจะมีความสุข เดือนนี้ชาวราศีธนูน่าอิจฉาในเรื่องของความรักเป็นที่สุดเลย เพราะความรักของคุณจะเป็นที่พึ่งในยามยาก แล้วเดือนนี้ก็ยามยากซะด้วย <laughs> ยามยาก ยามยากเสียด้วยจริงๆ ดังนั้นแล้ว น่าอิจฉานะคะ คุณจะได้คนรักที่ดีหรือคู่ครองของคุณเนี่ย คนรักของคุณแฟนของคุณ คู่ครองของคุณเนี่ยจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามยาก นี่แหละ ยามยากที่สุดแล้วเดือนนี้ <laughs> ยอดสูงสุดเลย <laughs> นะคะ ดวงด้าน สุขภาพค่ะ ดวงด้านสุขภาพ ด้านสุขภาพอะค่ะ คุณจะต้องระมัดระวังให้ดีในเรื่องของการทำงาน เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะภาวะติดเชื้อหรือภาวะโควิดจากที่ทำงานเกิดขึ้นได้ หรือคุณไปได้รับไปสัมผัสอะไรมาจากที่ทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่ไม่ได้ออกไปทำงานรอด แต่ท่านไหนที่ออกไปทำงานมีภาวะเสี่ยงเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ ส่วนสิ่งเขาเรียกว่าสิ่งที่ต้องระวังหรือดวงด้านอุบัติเหตุ เดือนนี้อุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นจากน้ำ แต่ด้วยความที่น้ำหรือต่างๆมันไม่เปิดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำก็ดี สวนสัตว์ทะเลก็ดีก็ไม่ค่อยเปิด เราก็ปลอดภัยเนาะ เพราะว่าเดือนนี้จะมีภาวะอันตรายเกี่ยวกับน้ำเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวัง แต่เราไม่ได้ออกไปไหนนะคะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าสภาวะเรื่องของอุบัติเหตุทางด้านน้ำอย่างเดียว ให้ระวังเกี่ยวกับน้ำท่วมด้วย บ้านใครที่ท่วมบ่อยหรือยังไงอะไรก็ดูแลตัวเองดูแลที่บ้านนิดนึงนะคะ ป้องกันไว้มันมีเกี่ยวกับเรื่องน้ำเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่ต้องระวังนอกเหนือจากนี้ก็ไม่มีนะคะ ค่อนข้างจะเงียบๆค่ะ เกณฑ์การเดินทาง มีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีธนูค่ะ เขาว่านะตามดวงนะคะ ตามไพ่ว่า ชาวราศีธนูในเดือนนี้ถ้าได้เดินทางแล้วจะดี นั่นหมายถึงแม่หมอก้อยวิเคราะห์ว่านะ ถ้าคุณมีการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของงานเกิดขึ้นนะคะ คุณก็ดูแลตัวเองหน่อยแล้วกันนะ แต่ว่าการเดินทางครั้งนี้มันจะดีและมีโอกาสได้เดินทาง แล้วเดินทางไกลไหม เดินทางไกลซะด้วยค่ะ หลายวันเลยค่ะ คิดว่า 14 วันเลยนะ <laughs> 14 วัน ไม่ใช่ภาวะการไปกักตัวหรือนอนโรงพยาบาลอะไรไม่ใช่นะคะ คุณอาจจะไปถึงแล้วคุณต้องกักตัวหรืออะไรสักอย่าง แต่การเดินทางครั้งนี้ทำให้คุณไปแล้วจะดีค่ะ เคล็ดลับการทำบุญสำหรับเดือนนี้นะคะ แม่หมอว่าไปตามไพ่นะคะ ไพ่ก็สามารถบอกได้หลายๆเรื่องเลยทีเดียว การทำบุญในเดือนนี้ค่ะ มันเกิดภาวะข้าวยากหมากแพงเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นแล้วบริจาคด้วยข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ท่านไหนที่สถานที่ไหนที่เขาเหมือน ข้าวยากหมากแพงหรือไม่สามารถเข้าถึงได้ค่ะ เราพยายามบริจาคนะ พวกข้าวสาร พวกข้าวสาร พวก ของที่จำเป็นต้องดำรงชีวิตนะคะ นะ บุญนี้ก็ส่งไปแล้วก็อาจจะย้อนกลับมาให้เราเนี่ยได้มีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากกันไปตลอดนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอตัวไปก่อน ท่านใดที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อได้เลยนะคะ ราคาประหยัดค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะคะ วันนี้แม่หมอก้อยไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ